เงินเฟ้อได้ลดลงเหลือเป็นเลขหลักเดียวความเชื่อมั่นของนักลงทุนและการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นและการว่างงานลดลง ไอ เอ็ม เอฟ พยากรณ์อัตราเงินเฟ้อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของตุรกีไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ตุรกีได้พยายามเปิดกว้างระบบตลาดมากขึ้นผ่านการปฏิรูปเศรษฐกิจโดยลดการควบคุมจากรัฐบาลด้านการค้าต่างประเทศและการลงทุน และการแปรรูปอุตสาหกรรมของรัฐการเปิดเสรีในหลายด้านไปสู่ภาคเอกชนและต่างประเทศได้ดำเนินต่อไปท่ามกลางการโต้เถียงทางการเมืองนักท่องเที่ยวในตุรกีเพิ่มขึ้นเกือบทุกปีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของตุรกีสนับสนุนการท่องเที่ยวตุรกีภายใต้โครงการ Turkey Home ตุรกีเป็น หนึ่งในสิบประเทศปลายทางชั้นนำของโลกโดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาจากยุโรปเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุด โดยเฉพาะเยอรมนีและรัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า ตุรกีอยู่ในอันดับที่ หก ของโลกในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือน โดยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนตุรกีมีมรดกโลกขององค์การยูเนสโก สิบเก้า แห่ง